เอาไงดีครับ อยากเห็น รถถัง 400 ม้าอัปเดตเป็นเทอร์โบคู่ก่อน หรือว่าอยากเห็นคันน้ำเงินผมเทอร์โบคู่จูนกล่องก่อน โอ้ยโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เอา เฮ้ยดีใจไหม ของใครเนี่ยถามจริงๆของใคร เดี๋ยวเอามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ไหนโชว์ด้วยหน่อยเฮด เฮดเดอร์ครับ เฮดสร้าง บิน นี่ เฮดเหล็ก เอ้ยเฮดเหล็กพูดผิด
PAC PRC เหรอ
PRC ไหนดูดิ เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ header เป็นเฮดเหล็กนะฮะ
นี่เป็น
อ้าววางก่อน วางช่องสีขาว นี่ตัวต่อ นี่ตัวต่อ อะแดปเตอร์ 1 ชิ้น
อะไรคุณไปไหนเนี่ย
2 ชิ้น
เออชิ้นเดียวนะ นี่คืออะไรอ่ะ
ท่อเสียไง
เขาเดินมาให้เลยเหรอ
หัวตาไง
เออ แกะท่อก่อน แกะท่อก่อน
ดูดิไอ้ตาเข้าเอง เข้าไม่ได้เปิดตาอย่างดูเข้าได้ไหม
แกะดูท่อเสียก่อนนะครับ มาดู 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 โอ้ นี่เดี๋ยวเดินเตะเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เอามา ไหนบ้านหนูอยู่ไหนไหนสร้างบ้านไว้ตรงไหนไปดูดิ เข้าบ้านให้ดูหน่อย โอ้โห ของใคร ของใคร ใครทำให้น่ะ
มา
ถอดออกมาเลย นี่ โอ้ โคตรเท่ โคตรเท่
อ๋ออันนี้เอาด้วยเหรอ
หมดยังวะหมดแล้วเหรอ
แล้วมันไม่ใช่อันนั้นอะไรจะบอกว่า
เออ นี่เทอร์โบเหรอ แกะเลย เฮ้ย เดี๋ยวหล่นใส่เท้ามา เอ้ยซอนจริงๆเลยว่ะ บักคำเนี่ย อย่ายกอย่ายกอย่ายกมันหนักมันหนัก อันนี้รถใครเนี่ยคันนี้รถใคร
เล็กเหรอ
ใส่โบคู่ขึ้นไดโน่แล้วเปล่าหลัง หรือจะไปวิ่งก่อน หรือจะขึ้นไดโน่ดูม้าก่อน
ตลาดเรา
ต้องเปลี่ยนโครงหลังใส่อีกตัวหนึ่ง
ไม่มี
หรือจะใส่โบคู่เลยถ้าใส่โบคู่ต้องแก้อินเตอร์ก่อน
เคยเห็น
เอาไงดีครับอยากเห็น รถถัง400ม้าอัปเดตเป็นเทอร์โบคู่ก่อนหรือว่าอยากเห็น คันน้ำเงินผมเทอร์โบคู่จูนกล่องก่อน เลือกเอา เนี่ยมันโซนเนี่ย เดี๋ยวมือออกไม่ได้นะ
แต่ชอบกินเนี่ยม่วงดอง ม่วงเนี่ยไข่มันดอง
ไปเก็บขึ้นตู้ให้หมดเลยต่างอันนี้เก็บออกไปข้างนอกหมดเลย ถ่ายรูปไว้เป็นชุดก่อนพร้อมแล้ววาง นี่ดีกว่า